ส่วนที่จังหวัดตราดค่ะมีการรับมอบหมวกนิรภัยจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะคะตามโครงการ หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน นายดำรงศักดิ์ยอดทองดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้เป็นประธานในพิธีรับมอบหมวกนิรภัยจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดตามโครงการ หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนโดยมีนายยุทธนามั่นคงผู้บริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดส่วนราชการผู้แทนจากสถานศึกษาในจังหวัดตราดรวมทั้งเยาวชนและผู้แทนร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเข้าร่วมกิจกรรมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด โดยการส่งมอบหมวกนิรภัยจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะคะจัดขึ้นภายใต้โครงการ หกสิบ ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนดำเนินการมอบหมวกนิรภัยจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ ใบนะคะให้กับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเพื่อเป็นการส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะคะรวมไปถึงการใช้รถจักรยานยนต์สู่วัฒนธรรมการสวมหมวกนิรภัยในกลุ่มของเยาวชน ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านกล่าวค่ะว่าจังหวัดตราดได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะการสวมใส่หมวกนิรภัยเมื่อใช้รถจักรยานยนต์โดยมีภาคีเครือข่ายอย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งก็มีการบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเข้มงวดและดำเนินโครงการถนนปลอดภัยเตือนทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนต้องสวมหมวกนิรภัยสำหรับเยาวชนไทยที่ศึกษาภายใต้กระทรวงศึกษาธิการนะคะก็มีการให้ความรู้กับเยาวชนเรื่องของความปลอดภัยในการสวมหมวกนิรภัยซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ด้านความปลอดภัยบนท้องถนนและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ยังได้ดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการด้านความปลอดภัยบนท้องถนนส่งเสริมให้คนไทยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความสูญเสียจากการไม่สวมหมวกนิรภัยและการบาดเจ็บบริเวณศีรษะให้น้อยที่สุดค่ะ